ใช่ใช่เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าว่าวันพรุ่งนี้คุณจะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ย เออนะฮะ ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้รอดูรอดูพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ครับผมร้อนตังค์ <laughs> นะฮะหมดยังสวัสดีครับได้ครับน้องชาย อิจิโกะเข้าตู้วายนะครับผมอยากทำอิจิโกะมากเลยว่ะ แต่ไม่มีอ่า เออใช่ครับ ไปทุกคนจากสุ่มก็สุ่มนะเดี๋ยวเราไป story กันต่อนะ story ที่สามนะครับอุ้ยตอนเนี้ยที่หนึ่งเขาไปเร็วอ๋อตอนนี้ที่หนึ่งเขาไปเวลหนึ่งพันแล้วว่ะโอ้โห ไปเวลหนึ่งพันกันแล้วอ่ะโอ้โหไม่โคตรเกินเบอร์เลยว่ะหรือมีคนไทยบ้างป่ะวะเนี่ยไม่มีคนไทยเลยว่ะ ไม่มีคนไทยเลยว่ะ นะทุกคน damage เพิ่มเท่าไหร่ครับอืม damage เพิ่มมาหนึ่ง บี ครับป้าป้าเราไปกันต่อเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับที่วางโทรศัพท์ก็สามารถเลือกในไลฟ์ผมได้เลยนะ นะครับสามารถซื้อได้นะแค่สิบห้า สิบห้า สิบห้าไทยนะสิบห้าไทยนะทุกคนนะเออนะทุกคนสิบห้าไทยเองนะครับถ้าซื้อที่อื่นอาจจะเป็นยี่สิบ สามสิบนะแต่ซื้อที่ไลฟ์ผมที่นี่ที่ที่เดียวนะในโลกนะสิบห้า สิบห้าไทยนะ โอเคนะครับผมฝากนิดนึงแล้วกันร้านค้าใน TikTok ผมนะครับ นะ สวัสดีครับ damage เพิ่มเท่าไหร่ครับ หนึ่ง บี นะจ๊ะนะสวัสดีครับดีครับจำได้ไหมครับสวัสดี Happy So So Sad Gamer ด้วยนะสวัสดีครับ เออแล้วคุณนนท์คุณนนท์เขาเออเขาบอกว่าคุณนนท์ไม่เล่นแล้วน้องเขาขอตัวคืนเขาว่า เออ ตัวคุณนนท์ผมก็เลยบอกคุณนนท์ว่าคุณนนท์เขาไม่ค่อยว่างนะฮะคุณนนท์เขาติดแฟนนะครับ เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงสิบห้านะสิบเอ็ดโมงสิบห้าเราจะลงอีกทีนะครับ ลง story นะครับเราขอพักขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะพี่ของผมงงมากผมเพิ่มมาสามสิบผมงงมากไม่เป็นไรครับอย่าตกใจเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้สิบห้าบาทไทยโอ้ไม่ถึงล้านครับน้องชายไม่ถึงล้านนะไม่ถึงร้านค้านะ นะฮะเออนะครับผมใน TikTok เลยเลือกไปตรงร้านค้าผมเนี่ยนะมีสินค้าที่คุณเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งโทรศัพท์แล้วก็ที่ตั้งโทรศัพท์แล้วก็ที่ตั้งโทรศัพท์นะฮะเออ นะตอนนี้ผมเวลสี่สิบสองแล้วครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเลยไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไรไม่ว่างไม่เป็นไรครับน้องชายสวัสดีครับฝากกดไลค์นิดนึงนะคุณตูในยูทูบคุณสิบสี่คนละนะฝากกดไลค์นิดนึงช่วยกันดูหน่อยนะครับตอนนี้พี่ขาดอีกตั้ง สี่พัน ชั่วโมงนะทุกคนนะ สี่พัน ชั่วโมงนะถึงจะเปิดนี่ได้นะฮะใน YouTube นะถึงจะลงเอฟเฟกต์ได้นะ ว่าไงครับ ยังเลยครับมีแล้วเหรอเองมีแล้วเหรอ ตัวอะไรตัวอะไร จัดไปวันจันทร์วันจันทร์ damage หนึ่งร้อยไม่เอานะเฮ้ยขอบคุณหัวใจจากน้องกระต่วยด้วยนะครับสวัสดีครับอุ้ยน่ารักเกินไปมุ้ยอ่ะ ถ้าเธอส่งยิ้มอ้ายก็มีแรงใจระโบก bye bye เฮ้ยใครโทรมาวะ เอ้ยใครโทรมาไว้รับรับรับโทรศัพท์ก่อนนี้ใครโทรมาวะ โทรศัพท์ใครครับรับโทรศัพท์หน่อยครับโทรศัพท์ใครครับรับโทรศัพท์หน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณแบร์ครับ โทรศัพท์ใครวะ รับโทรศัพท์หน่อยครับ เกินปุยมุ้ย พี่ครับผมไม่มีตังค์กินข้าวครับผมขายรหัสได้ไหมครับได้ครับได้ครับได้ครับ เอาเลยครับน้องอยากทำอะไรน้องทำในช่องพี่เลยครับเต็มที่ฮะคิดซะว่าช่องพี่เป็นช่องขยะช่องหนึ่งแล้วกันเฮ้ยเกินเบอร์นะ <laughs> เราเล่นครับเราเล่นครับสนับสนุนครับไปได้ครับไปไอ้เก้า มาทุกคนเร็ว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  อ้าว อ้าว ทำไมผมหลุดอ่ะ อ้าวสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ เอ้า มีตู้หรือยังครับยังไม่มีเลยครับยังไม่มีตู้เลยครับแต่มีใจครับ เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมีใจให้ฉันหรือไม่อย่ารู้ไง เอ้ยคุณนนท์เขารับโทรศัพท์แฟนหรือเปล่าคุณนนท์ เออ เออเข้าไม่ทันอีกแล้วเออน้องแบ็คแคทเข้าไม่ทันหรอน้องแบ็คแคทเล่นรอพี่เลยนะครับ พี่ครับผมอยากเล่นด้วยสวัสดีนุ้งหนูข้าวด้วยนะครับ นะครับผม พี่ทำไมเวลเวลเออคนอื่นเวลรีผมเวลลดนะผมเวลสี่สิบ <laughs> เออ จริงปะเนี่ย ทำไมหรอ เออนะ พี่คือไอดอลนะครับผมนะพี่ไม่ใช่ขยะ <laughs> จริงหรือเปล่าขอบคุณครับ เขาบอกช่องผมเป็นช่องขยะผมนี่แซดเลยนะ นะผมก็แซดเลยนะเออทำไมต้องมาบูลลี่กันด้วยใช่ไหมใช่ไหม เขาบอกว่าผมมาหล่อมากสาวๆถึงหลง ใช่ผมก็บอกผมไม่เคยตุ๋ยนะ เออ เออ เพราะผมกินโอวัลตินนะฮะจากดรพีนะครับรัตนา ทุกวันนี้ผมติดรัตนาติดช่องรัตนาแล้วไม่รู้เป็นไร นะ อืมไม่ครับมันไม่เหงาครับผมบางทีผมเจอแบบบางคนที่เขาใส่อารมณ์แบบว่าน้อง เวฟหน่อยเงี้ยผมก็ไม่พอใจละนะไม่เห็นเลยผมทำอะไรอยู่ผมจะบอกว่าผมไม่เห็นเรื่องอะไรผมทำอะไรอยู่ โอ้ ผมคิดว่าทุกคนมีร่างสองนะคุณก็มีเช่นกันเช่นเช่นกันใช่ไหมครับคุณนนท์ <laughs> <laughs> ร่างสองนะร่างหนึ่งนี้ผมบอกครับได้ครับร่างสองบอก ก็มาดิครับ <laughs> อะไรนักหนาเนี่ยเออนะฮะ เออ ใช่ครับผมไม่ชอบเลยว่ะคำเนี้ย แยกย้ายกันไปเติบโตนะ เออ สาวๆจับผมไปหมักปุ๋ย <laughs> พี่คือผู้กล้าโล่หน่อยได้ครับผู้กล้าโล่เดี๋ยวผมให้นะครับ ฮะ ร่างสองของผมเป็น ร่างสองของผมเป็นยูทูบเบอร์ครับนี่ร่างแรกของผมคือสตรีมเมอร์ครับนี่ เหมือนเดิมครับของผมเหมือนเดิมครับ ทุกวันครับไม่มีวันหยุดจ้า ใช่จ้า จนกว่าจะร้านปิดหรือไม่ก็จะตายไปข้างหนึ่งครับ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ ธรรมดาฮะอยู่คนเดียวด้วยฮะอยู่กับเด็กใหม่ก็อย่างเงี้ย เด็กใหม่ก็ใช่ว่าอะไรนะเด็กใหม่เป็นสายปุ๋ยด้วยสายเติมแน่ดิ ล่าสุดนี่ต้มมากินเลยฮะต้มมากินหลังร้านเลยฮะโคตรสุดอะ ใช่ไม่ดีดีดีฮะไม่ไม่มาไม่มาทำอะไรเลยฮะวันๆก็หนูนะฮะอยู่ข้างในอยู่ข้างในก็ต้มเอออยู่ข้างในก็ต้มอยู่สักพักก็ซึมสักพักก็หัวเราะมึงก็อยู่กับคนบ้า เออ หนูก็อยู่กับคนบ้าเดี๋ยวก็อยู่ก็หัวเราะอยู่อยู่ก็ซึมอยู่ก็ดราม่ามันจะเป็นบ้าเนี่ย ใช่ครับเขาดื่มครับเขาใส่เขาถูกกฎหมายครับถูกกฎหมายครับ นะ เออ เออนะ ตาลือตกบ้านอะไรโอม <laughs> ไอโอมมาช่วยก่อนตาลือตกบ้าน อ่าไม่เคยครับผมไม่อ่าค่อยยุ่งเท่าไหร่ครับ อ๋อน้ำหมักเหรอ เออมันอาจจะแบบมันทำอร่อยไม่อร่อยหรือเปล่าอาจจะปรุงรสไม่ถูกต้องหรือเปล่า นะ คุณต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่าง เออเขาทำให้นะฮะ สวัสดีครับหนูจะโดวอยพี่แต่หนูมาโดวอยไม่เป็นทำไงคะ อ่าแบบอ่าลิงก์อยู่เลยครับลิงก์อยู่ใต้ใต้คลิปเลยครับน้องชายลิงก์อยู่ใต้คลิปอ่าโดวอลเลยครับน้องชายขั้นต่ำสองวอนะสองวอขึ้นหน้าจอนะครับ พี่ผมขอชื่อผมแปลไทยหน่อยนะครับซอมบี้แรกอะไรได้อะฮะ มีซอมบี้ด้วยเหรอ ตู้อาเกม จำได้ครับ น้องที่ไม่หล่อครับ จำได้ครับน้อง อาร์ พี จำได้ครับ เอ้า จะเพิ่งเศร้าครับ จำได้ ใช่ครับน้อง อาร์ พี <laughs> ผมต่อแล้ว <laughs> เออที่ให้แบ็กแมนพี่ใช่ไหมล่ะ เออ <laughs> ใช่เหรอแล้วเองไปไหนมาแล้วเองไปไหนมา อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้เรียนเสร็จแล้วเหรอ อ๋อแล้วไปเล่นเกมอะไรครับ อ๋อ ผมอยากจะสร้างกระท่อมด้วยกระท่อมครับ ฮะ โอเคครับน้องเจอกันครับคัมวี เออพี่มีตู้แซดตู้แซดดีครับ อ่าฟาเรนติโนอ๋อพี่ TikTok ผมกลับยังอะอะไรเหรอครับสาวๆจับผมไปหมักปุ๋ย เวลผมยี่สิบบวกเกินไปมุ้ยเวล up เหรอ เออนะฮะสวัสดีครับพี่ติดตามผมกลับใน TikTok ยังสวัสดีครับสักวันผมจะโดวอลให้พี่ขอบคุณครับสองวอลก็โดได้แล้วน้องชายนะฮะเออ ผมรู้ว่าเงินทองมันหายากนะครับแต่ทุกคนก็ต้อง ก็ อย่างอย่างเลยครับไม่เคยครับไม่เคยยุ่งเลย เออ ใช่เหรอ น้องน้องที่ร้านบอกให้ลองแต่ไม่ลองเลย วันวันมันโอ้โหมันพกมาเป็นนี่เลยเป็นแคมปิ้งเลยอะวันวันอะ เออ ใช่มันบอกพี่นี่อร่อยอะพี่ลองดูโอ้เหมือนผมอยู่กับคนเมาไงเนาะ <laughs> เออเออ ขายน้ำเลยเหรอ ว้าว ก็ต้องลองคุณก็ต้องลองซื้อสักลิตรหนึ่งแล้วลองไปชิมดู พี่ครับเอา Star เพิ่ม damage เหรอครับใช่ครับเพิ่มเลเวลด้วยนะครับ โอเคครับเล่น อาร์ วี ก่อนนะโอเคครับ นะครับ อ๋อใช่ใช่ มันอาจจะแบบ เออเดี๋ยวขอลองหน่อยครับขอลองเปิดใจให้สักแป๊บหน่อยได้ไหมอาจจะใช่ก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีน้องคีมด้วยนะไอ้ยน้องคีมมาว่ะ <laughs> น้องคีมวันนี้ stream กี่โมงเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูนะฮะ ใครโทรมาวะด้วยโอ้ยเกินพี่เมินผมไม่ได้เมินครับ อ่า โอเคอุ้ยน้องสาวมาแล้วเอาเรื่อง ธรรมดาครับผม เขาต้องเข้าใจครับผมเขาต้องเข้าใจคุณนนท์ครับมีหลายคนก็อย่างเงี้ย นะ ทุ่มหนึ่งโอเคน้องคีม stream ทุ่มหนึ่งนะครับนี่แล้วเออเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า อ่านักพากย์นะฮะในอนาคตใหม่นะทุกคนนักพากย์ในอนาคตนะเออนะฮะอาจจะได้ดูน้องครีมนะฮะในนั่งในที่พากย์ของกา อาร์ โอ วี นะฮะ อาร์ โอ วี นะทุกคนนะ นะครับ เออ เฮ้ยแล้วสมัยต้องกลับไปเล่น อาร์ วี แล้วแหละ <laughs> นะฮะสาวเล่นเยอะนะทุกคน <laughs> สวัสดีครับผมแบ็คแคทติดตามผมกลับใน TikTok เลยนะโอเคครับความฝันผมจะดึงความฝันผมคือจะ add เพื่อนกับพี่ให้ได้ต้องมีสักวันต้องมีสักวันขอบคุณครับขอบคุณครับได้เลยครับน้องชายนะครับผม นะเออแล้วเมื่อคืนลงกี่โมงอ่ะน้องครีมเมื่อคืนลงกี่โมง พี่ลงพี่นี่ดูไปประมาณสักพักแล้วพี่ก็ออกก่อนนะฮะ เออแต่เจ็บคอเหมือนกันนะ <laughs> เป็นสตรีมเมอร์ใครว่าไม่เจ็บคอเจ็บคอชิบหายเลย นะฮะเป็นโควิดหรือเปล่าวะไม่น่าใช่อะ พี่หมื่นแล้วหมื่นอะไรนะหมื่นใจเหรอ หรือหมื่นผู้ติดตามยังไม่ถึงหรอกอีกนานอะ เมื่อคืนเลิกเที่ยงคืนเลยเหรอ ว้าว สุดยอด <laughs> โคตรสุดเลยอะ stream หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มโอ้หกชั่วโมงเลยเหรอห้าหกชั่วโมงเลยเหรอโหตึงว่ะโหสุดยอด รักษาคอด้วยนะครับ <laughs> นะ แจกตัวยังพี่ยังอากิจกรรมยังไม่ครบเลยนี่ยังไม่ได้แจกเลยครับทำไมผมเวลหนึ่งร้อยแล้วมันมาเวลอ๋ออ่าทีมงานเขาอัปเดตเลเวลให้นะครับน้องๆอย่าเพิ่งตกใจนะเอ้ยต้องขายซันต้าแล้ววะ นะฮะมาอัปเดตนะฮะอัปเดต damage ให้นะครับผม นะผมเวลสี่สิบสองครับอ๋อโอเคครับเล่นด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวไว้เจอกันครับน้องครีมเดี๋ยวว่างๆไปไปเล่นด้วยนะครับ อืม ชิลจัด ทำไม story สามมันนานจังเลยทุกคนหรือว่าเราเล่นหมดยากวะ เป็นเพราะว่าเราเล่นหมดยากปะวะ ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะ <laughs> ล่าสุด <laughs> ล่าสุดคุยคนเดียวแล้วในดิส <laughs> โอ้ยเบื่อคนมีแฟนวะเฮ้ย นะ <laughs> พี่ผมร้อนจริงๆไปอาบน้ำไหมถ้าร้อนขนาดนั้นอะ <laughs> แซวแซวแซว ถ้าร้อนก็ไปอาบน้ำใส่น้องชาย เฮ้ยผมไม่ได้ยังไม่ลงตัวนี้เลยนี่หว่าไฟเยอร์ไฟเยอร์ เออทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเวลอะไรละสี่สิบสี่ไหม เวลสี่สิบสี่ปะ เออต้องสี่สิบสี่แล้วแหละจังหวะเนี้ยอยาก story มันเสร็จเสร็จสักทีอ่ะไม่เสร็จสักที ผมร้อนตังกับพี่ น้องบอกรายละเอียดมาน้องเลเวลอะไรครับ